ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างไก่นะครับ แล้วก็เครื่องที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือ iPad Pro 11 gen2 นะครับ Gen 2 นะครับ อาการที่มาคือเครื่องเปิดติดใช้งานได้ แต่ชาร์จไม่ได้นะครับผม นี่ครับ เราได้ทำการเปลี่ยนเนี่ยครับผม เป็นพอร์ต Type C นะครับ เนี่ยนะครับ สังเกตว่าที่พอร์ตนะครับ หัวมันจะไหม้ เนี่ยครับผม มันจะมีความไหม้เลย เนี่ยนะครับ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนพอร์ตใหม่นะครับเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์เนี่ยชาร์จ ตึ้งนี่ครับ ชาร์จได้ครับใช้งานได้ครับปกติเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเผื่อท่านใดนะครับ ผมที่มีรุ่นนี้รุ่นใกล้เคียงนะครับ ที่มีอาการลักษณะนี้ที่เป็น Type C ก็สามารถนำมาให้ทางผมตรวจเช็คได้นะครับ ที่ Smile IT Service กันได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ